สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป เอ อาร์ ห้าสิบล้านนะครับก็คือจะเล่นปืนที่ใช้ลูกกระสุน เอ อาร์ นะครับยกเว้นปืนพกนะครับสามารถเล่นได้ไปดูคลิปผมกันเลยดีกว่าครับเปิดที่มาตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพื่อนเราก็เก็บไปหมดเลยโอ้ไม่ไหวเลยครับท่านผู้ชมผมก็เคาะก่อนครับแล้วไม่โดนเลยครับอ่ะระเบิดมาดาวเลยครับผมนี่นะครับสุดท้ายเราก็แพ้ไปนะครับมาตอนนี้นะครับผมก็เคาะก่อนเขาก็กางโคโน่มาครับแล้วเขาก็วิ่งกลับมานะครับผมเหลือตัวสุดท้ายครับผมผมก็เก็บไปได้แต่ผมก็เหลือนิดเดียวนะครับตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยเพื่อนเก็บไปแล้วครับเอาผมปาระเบิดไปก็ดาวหนึ่งครับผมนี่ก็แบบคนเยอะมากเลยนะครับอยู่นี้ผมก็ยิงขาเขาเข้าท่านผู้ชมครับแล้วก็ดาวไปครับผมผมก็มายิงตัวข้างในครับดาวไปหนึ่งนะครับผมแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวเหลือตัวสุดท้ายผมก็เก็บไปได้แล้วก็ชนะไปเลยนะครับท่านผู้ชมมาครับผมตาที่ยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้ผมดาวเลยครับผมแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งตัวนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับก็พยายามช่วยกันเอาอยู่นะครับสุดท้ายก็เก็บไปได้นะครับมาตานี้นะครับผมไม่ไหวครับดีเซิร์ตผมก็งงเหมือนกันนะครับเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งตัวนะครับอีกตัวนึงก็โดดมาจากไหนไม่รู้ได้คิวฟรีเลยนะครับแต่ก็แลกมาด้วยชีวิตครับผมครับมันก็เคาะไปก่อนสกอร์เท่ากันนะครับหนึ่งหนึ่งครับแล้วผมก็ยิงดาวหนึ่งตัวครับแล้วก็มาชุบเพื่อนครับแล้วผมก็มายิงอีกครับแล้วก็ดาวไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ดาวไปหนึ่งตัววัดกันหนึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายก็ชนะไปแบบเก่งไงครับเออก็ชนะไปแบบไม่ได้ชนะแบบง่ายๆเออครับเหลือตัวสุดท้ายครับผมก็ดาวครับดีนะเพื่อนครบให้พอดีครับมาตานี้นะครับผมก็แบบตั้งไอวอลก่อนครับปาระเบิดมาค่ะผมก็ดาวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเพื่อนเราก็ขึ้นมาแล้วก็ชนะไปแบบงงๆเหมือนกันครับตอนนี้นะครับผมก็ปาระเบิดดาวสองเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ปาไปเก็บศพอีกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกที่ปาระเบิดดาวนะครับผมนะครับมาก็เหลือผมคนเดียวสุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับมาตอนนี้เขาขึ้นมาคนโอ้ยนั่นแหละครับแพ้ไปเพราะเหลือผมคนเดียวด้วยครับตอนนี้ก็โค้ชเพื่อนๆนะครับว่าเขามีไอวอลแล้วก็ตั้งไปก่อนนะครับงั้นก็ไปชุบเพื่อนนะครับแต่โคโน่หมดพอดีไม่มีไอวอลด้วยนะครับผมกำลังจะชุบใกล้เสร็จครับแต่เขาซ้ำไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายเราก็แพ้ในที่สุดครับผมถ้ามาเกมต่อไปนะครับผมก็ยิงครับแล้วผมก็ดาวครับเพื่อนเราก็ดาวครับท่านผู้ชมครับแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนซ้ำแล้วเพื่อนก็ยิงอีกนะครับแล้วก็ดาวหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมเพื่อนเราก็เก็บไปได้นะครับท่านผู้ชมครับมาเกมนี้ก็มาชุบเพื่อนก่อนแต่มีตัวจะมาชาร์จนะครับเพราะเห็นโมโคโมโคนั่นแหละใช่ก็ดาวครับเพื่อนก็เปิดให้ชุบครับเปิดวงให้ชุบเอานะครับเหลือเหลือสองตัวสุดท้ายครับผมยิงดาวหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับผมก็เกือบไปแล้วเกือบแพ้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นะครับมาตอนนี้ผมปาระเบิดไปนะครับท่านผู้ชมครับมันก็โดนอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็มาชุบเพื่อนครับวงบีบแล้วมันก็ต้องให้ผมออกมาสุดท้ายเราก็แพ้ไปนะครับมาครับผมตอนที่การครับปาระเบิดไปก็โดนอยู่นะครับเอาเขาจะต่อยผมครับแต่ผมดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็แพ้ไปครับไปครับก็โค้ไปเพื่อนก่อนนะครับแล้วเพื่อนเอาอีกตัวหนึ่งมาก็ยิงดาวไปนะครับแล้วตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นคนเก็บเองนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้สวนผมสักนัดเลยครับมาตอนนี้นะครับผมก็ปาระเบิดไปก่อนค้างคอนโนแล้วก็โดนด้วยแต่ไม่รู้ว่าโดนใครนะครับออกไปครับผมมีตัวหลอยหลังครับผมด้วยยูซี่นะครับยิงดาวไปหนึ่งครับแล้วก็ยิงเพื่อนเราดาวนะครับแต่เพื่อนเราก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับเก็บตัวนี้ไปได้ในที่สุดครับผม ครับมาตอนนี้นะผมก็โคไปก่อนน่าจะเจ็บมากๆเลยนะครับว่าจะสวนฝั่งนี้เรียบร้อยครับดาวเลยหัวโยก ครับมาตอนนี้ครับผมเขาแบบเขาปาระเบิดดาวไงครับเขาเลยรีบเข้ามานะครับผมก็ลากหัวได้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับช่วยเพื่อนนะครับผมเหลือตัวสุดท้ายครับชุลมุนมากปาระเบิดครับรีบหนีก่อนดีกว่านะครับแล้วผมก็ยิงอย่างนี้ครับผมแล้วเขาก็ยิงเพื่อนเราดาวครับผม แล้วผมก็ยิงเขาครับผมเขายิงผมไม่โดนนะครับตั้งไอวอลก่อนอ่ะโดนแล้วจริงๆด้วยแล้วเพื่อนเราก็เก็บไม่ได้ครับท่านผู้ชม ครับมาตอนนี้เอาอีกแล้วผมดาวเลยนะครับกองนี้สามสองนะครับสุดท้ายก็แพ้ไป ครับตอนนี้นะครับผมก็ยิงดาวยังไม่ดาวเออยิงได้เจ็บอยู่ผมก็เข้าชาร์จเลยนะครับเขาก็กั้นเอวอลไม่มิดครับแล้วผมก็ยิงเขาดาวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเพื่อนเขามาครับเรียบร้อยครับผมนี่ ครับมาตัดมาที่เพื่อนแล้วครับสุดท้ายเราก็แพ้ไปน่าเสียดายจริงๆเลยครับ มาครับผมตาที่สามสิบนะครับปาระเบิดไปผมได้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วผมก็ยิงอย่างนี้ครับไม่คิดว่าจะดาวแต่ก็ดาวนะครับท่านผู้ชม ครับมาเหลือตัวสุดท้ายครับเขาโดดนอกวงไปแล้วออกไปแล้วเรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเลย ครับมานี่ครับตอนนี้ก็ปาระเบิดไปนะครับดาวหนึ่งนะครับแล้วก็ซ้ำศพครับผมแล้วเพื่อนเราก็เก็บศพให้เราด้วยนะครับแล้วเพื่อนเราก็ยิงดาวหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้ายครับเพื่อนเราก็ยิงไปน่าจะเจ็บมากๆครับเพื่อนเราก็เก็บไปด้านนี้สุดครับผม ครับมาเกมต่อไปปาระเบิดไปครับผมดาวหนึ่งนะครับโดนหลายตัวมากเลยนะครับตัวนี้ดาวครับผม นะครับเพื่อนเราก็ปาไปครับดาวอีกหนึ่งครับผมเหลือสองตัวนะครับปาไปอีกครับชุบขึ้นมาดาวไปสองครับเหลือตัวสุดท้ายครับผมเพื่อนเราก็เก็บไปได้ในที่สุดครับผมครับมานี่ครับผมก็ไปอ้อมไกลมากเลยครับแล้วก็ยิงดาวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ซ้ำศพเลยครับเก็บนะครับแล้วก็วิ่งออกมานะครับแล้วก็เจอครับผมแล้วก็เข้าชาร์จเลยนะครับแล้วผมก็แพ้ไปนะครับสุดท้ายเพื่อนเราก็เก็บไปได้นะครับแล้วเราก็ชนะไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ